เกี่ยวข้าวเอาแห้งกันเด้อมื้อนี้มีพนักงานกี่คน สองสี่หกแปด แปดคนนะคะเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อเอา อืม จะมีงองมีงองอยู่นี่
ปลูกมันนอนนั้น
อันนี้ก็
เอ้ยเถอะเลยทั้งต้นมันป้าแม่เอ้ย
จักไม่ได้ฮอดมันละก้นเด้อ
บ่ บ่คือ
ค่อยเวลาขายยาให้งัวเขา ยาประสาท
ไม่ได้ฮอดมันละก้นละปีนี้นะ
ไม่ได้มันขายเอายาขายแทน
ไป
เออก็ขายง่ายเดียวแล้วนี่นะโคละซื้อของมันนี่กับประกาศขายอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าเราสู้
ถ้าเราไปทางนี่ไม่ไปทางอยู่
อืม แต่คือเราเปลี่ยนทุกคน
แต่บางคนมันไม่เลย
เขาไม่ได้เสียจากหลัง
อัน
บ่ไม่พอเม็ด
ดูมันไม่พูดเลยแต่ก็เยอะมันก็
มันเหตุการณ์เอ๊ะจักเอ็ดผลือหัว
คือนั่นได้เป็นผู้การก็ไม่ได้เตะอีกครั้งเขาไม่ซื้อที่ท่านแล้วก็พอดีชมพูเฮกะ
มันก็ต้องไปที่มันก็โอ้ยไงประคุณ
ชมพูเฮแล้วกะไม่ได้ไปปุ๊ไม่ได้ไปแซมอีเลิกคำเฮากำลังเริ่มเสียยาเนาะเริ่มเสียยาเริ่มแซมนะทั้งปูทั้งแซม
ผู้สองมันมี บ่
อืม
พอดีชมพูเฮแล้วกะ
ก็
อ่าไป
ชมพู่สองมีบ่ ได้ไม่ต้องได้ไม่ต้องเฮ็ดอย่างเลย
งามเนาะ
อืม
ไม่ได้เอ็นอย่างเลยแต่ไม่มีจะกิน
แม่น
ผู้เดียวนี่พอแห้งชมพู่สองมีบ่
มีโชว์เอ๊ะ
ชมพู่สองยังยิ่งไม่กินเลยอะไรก็ไม่มี
อืม
น้องน้องน้อย
เบิดบานเบิดเรื่อง
มาบ้านกอกไหม
ไม่เป็นประตู
บอกมาเกี่ยวข้าวเด้อนี่ทางเข้าบ้านนี่เด้อป้าถอนเกี่ยวข้าวใส่เสื้อสีเขียว
มันก็ตายคนก็ตาย
แม่น
อยู่เด้อถ้าจะลงมาเด้อ
คนตายแค่เนี้ยเลย
ตายย่ามโอจะบานก็ไม่ได้
เออมาก็ข้ามาเขาอยู่ฝั่งขวา
ตำรวจก็วุ้นไหมเฮ้ย
ทางพอจะถึงบ้านนะ
เจ้านายก็วุ้น
เออเลยไม่ได้มั่นนั่นแหละมันละพ่อได้นี่อยู่
เลยสะพานมาน่ะจะมองมาเด้อ
ไม่ได้ออกจะบ้านสองเดือนก็จะโกจะเดี๋ยวจะได้เลยจะงาจะมั่นเลยหลัง
เออค่ะ
ก็แม่นแต่ต้องเรื่อง
เออยัง
เออ
บอกบอกนะอย่าว่าไม่รู้เออ
ได้แล้วก็เบอร์
อืม
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปกินเหล้าตอนน้ำเมื่อยบ่
ไปกินเหล้าแล้วเมย
อืม
อืม
เล่นรถส่งกลับไป
เออ
กินที่เลยเหรอแม่
อ้าวค่ะเดี๋ยวไปต้มน้ำไปต้มน้ำข้างในนั่นนะ
เด้อ
บ่
มาไปกินเพื่อนมักเล็กต้นมือแต่แรงนะพี่มือ
อืม
เรามีมดมีมือแล้วแต่ว่าข้าให้กระเท้าเฮากระโลงคนละเนาะ
ไม่ เมื่อแล้วได้ไปเฮ็ดน้ำหมูก็ต้องกินพอหมูนะเนาะ
อืม
ก็เสียเปรียบหมูแล้ว
ย่านเขาได้ลืมแท้แล้วเบิ่งพาจักจามจักเผลือ
เงินได้เท่ากันพอเบนเหมากว่าก็ลุกแล้วเนาะ
ภูมิแพ้โบเต็มภูมิแพ้มันมีกระลำก็จะได้เท่าตายแม่งกันตายดอก
อืมผู้เพเนาะเรา
ภูมิแพ้ได้จามใช่ไหม
อืม
อันเจอฟืดพร้อมมันถ้ากินเต็กก็ยากว่ากินให้มันตายแล้วก็แล้วแต่ว่า
เออ
ยาโอ้จาม เออมันคือจะยาอะไร
คอยหม้อกระจามใช่ไหมเฮ้ย
มันมันติดมันยาวเป็นห้องหู
มันจามมันก็มันไปฉีดยาแห้งคักจามนะ
มันมีพลัง อ้าวกินเหล้ามาเลิกจามที่เพิ่ง
งามไปเลยเนาะ
นั่นนะ
มองนี่นะมองคันหน้าค่ะแล้วนะโมเนาะ
อันโผก็ไม่คือดูได้หอมหืดนะ
หืม
มันมีคลั่มกันว่าเห็นเป็นแล้วตายใครยุ่งยังลูกเมย์ได้เบิ่งได้แยง
มองนี่มองคันหน้าเนาะ
แต่เป็นแล้วตายไปเลยใครยุ่งของเจ้านี่
ในช่วงนี้ฮะตำมือเดียวแมงหายอยู่
บลาอยู่มันกัน
อืมเขาที่สร้างเหรอ
อืมก็ยาเรากินข้ามตาแต่ว่าให้กินตายแล้วมันไม่ได้กิน
ไอ้บาบาเนี่ยเนาะแยมเนาะ
ตายแล้วมันก็ไม่ได้กินกินโลก แบบนี้ห้างเมื่อว่าโตเท่าดอกบ่
ว่าความหอมนี่มันมีตัวละ
ได้ตายแล้วเป็นโป้แล้วเยอะถูได้โคแล้วกันไล่ห้าว่าอยู่บางโคกแล้วโป้เจ้ากันไม่เอาได้ กันว้าวกันไม่ได้พาไปหาหมอด้วยกันบ่มีฟัง
ไปคือเก่าแล้วเฮ้ยเวรเฮากรรมเฮา
โน้ต หนังดีเขาไม่มีขายด้วยเรา
ตูนกระดาไปดูไอ้แยมเอ้ยลำไร
กันบ่อยู่เมื่ออยู่น้ำปูเลยเห็นเป็นนะกันไม่โก้เด้อ กันไม่เอากันว้าวมาทรมานกันนะเพราะโตกันก็เพราะแห้งแล้วกิโล
เหมยเนาะ
กันไม่เห็นเลยว่าโผโคโคบึ้ง กันเป็นกันขี้รถไปผู้เดียวผู้หาหมอ
กับลอกไปบอกมาสาเนี่ยบ่โม
อืม
มาถามแล้วมีแต่ไปบอก
มันจะมันคุยแล้ว
ผมมาก็ถามเลย
เกี่ยวข้าวว่าค่อยจะถามเราเออ
ว่าละเมื่อเบิ่งเขาแต่มันก็บุญอยู่ดอก
ไอ้เพิร์ตัวข้างหน้าบ่ ลูกน้องค่อยได้เฮ้ย
แม่หมูนี่จ้า
ยันเพิ่นโทรก่อนเฮ้ย
โอ้ย อาม่าได้จะโคนอาม่า
อืม
ไม่ได้ว่านะนี่
ครับเดี๋ยวผมว่า
ปัดเพิ่นเป็นของเฮาเพิ่นเฮาเป็นของเพิ่นอยู่นี่นะเอา เบิ่งต้มให้ต้มไม่กิน
ว่าเฮ็ดแบบนั้นก็บุญเหรอ
เขาว่าเกี่ยวข้าวเขา
ไม่จุ๊บไม่จุ๊บเป็นสักที
นานี่เกี่ยวข้าวยี่เกี่ยวแต่เกี่ยวดอกกันเกี่ยวผู้เดียว แต่ผู้เดียวแห้งนะ
อืม
เพราะว่าเราเก่งก็เก่งแข่ง เดี๋ยวมาเกี่ยวให้แต่ตาของเขา
เดี๋ยวจะได้เป็นมนต์ได้กันเกี่ยวเอานะ
จนได้เอาเฮ็ดเหลาที่หนาวางยา
วิดีโอคอลมาทำไมแก้วอ้าว นี่
มันหน่อยแค่คนนั้น
ไม่เอาอะไรเนี่ย
อืม
หลายถือกระโด
ก็ร้อเดี๋ยวนี้
หน้าจำนี้วัน
มันก็มาแล้วง่ายแล้ว
ว่าอยากแล้วก็อยู่เฮือนตัว
แม่นของมึง เอฟซีลพบุรีก็มาช่วยเกี่ยว
บ้าหาว่าตะมอกเจ้า
มา
แล้วเราบอกผมจะลง
แล้วแล้ว มาแต่พูด
ว่าต้องลงเอาลงเด้อ
เดี๋ยว นี่เนี่ยนาไปอีก
ตั้งแต่ก่อนนี่
ก็พูดนะเสร็จแล้ว
รอฝนรอรอร
พวกเขามาเมื่อวานวันพระ
อย่านฝนตกมันเหรอ
เงาะเป็นเงาะเมื่อวานเนี่ย
มันกินง่ายได้ ว่านมันกินง่ายได้
เออ
แล้วตัวตัวที่อยากหน้าแรงที่บอก
แต่ย่านมันเหรอฝนย่านฝนไม่ดีเลยล่ะ ไม่ได้ฝนมันไม่หาฝน เอาเลยมันตกมันพอฝนเขาไหลมา เอามันติดไว้
เลยมันทุก
เออ มาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวเด้อผมบินแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ดูบรรยากาศเด้อค่ะเด้อนู่น เห็นไหม สวยไหมวันนี้นะนู่น อ้อมทิศอ้อมทางเลยเด้อ เอา นะดูเอาคนงานก็มีแค่นี้แหละ
ถอนเสียงเจ้าก็เป็น
หน้าหน่อยนึงว่าจะไปหาหมอก็ไม่ได้ไป
เซ็กซี่เลยปันสาวพ่อล้ำเลย
อ่า สาวสำน้อยตัว
ต้องเขาเจ้าอะไร
มาเด้อเกี่ยวข่าวเด้อน้องเก็บ
ต้องมา
น้องไอ้มาเกี่ยวข่าวเด้อ บ่ให้กินน้ำได้ข้าวมะลิก่อนนะ เนี่ยนาตี้ขึ้นมาสิบโมงนั่นแหละ
เอาไว้เอาไว้เกิดเงิน เออเผื่อ พอเจ้าที่ เอา ดาว ที่เขาถือเรา
เอ็ดพอกินนี้ตอนเทนี่ไม่ได้หากับข้าวเลยได้ด่าดิเช้านี่
สี่เพื่อจะ
หาก็เยอะดอกคือตำหูเปิ้นก็พอ
แต่มองอีกเบิ่งว่าเอามาแม่เลย
ที่จะว่าเจ้าอยู่ก่อน โอ้ครับโอ้
เออถ้าสีเลยมันเละ
อืมมันเละมันเละ
ต้องผ่านไปสักเดือนนึงก็งานก่อนต้องสีเสียสีนั่น
เที่ยวไปเลยพ่อแม่ถอนเลย
มาเลย
เออรีบมา
เกี่ยวไปละละ
เอาไว้เผยน้ำ พอละเทียบรถมันนี้
เดี๋ยวแค่สับนี้กูก็ไม่หันหมาเลยเนาะ
เดี๋ยวจะไปหาอีโนทบูน
หืม
มันไปซื้อกับข้าวบ่
เดี๋ยวเก็บคืนประกันไว้สองพันสี่กับ
ไปหาเอามันไปเฮือนไปแล้ว
เกี่ยวบ่ไป
ก็อีโมไปนี่นี่ละ
เดี๋ยวเจ๊
ว่างมือมือตะมอกมานี่ละ
อืมเดี๋ยวกลับไป
โบไปหาพอดีไปหาพอดีหา หายายก็ยายก็บ่อยู่ยายก็จ้าไปชิเลอก็ตีเนี่ยมาพัด
ยายไปเกี่ยวข้าวยายไปเกี่ยวข้าว
โอ้ตายคอมเมนต์แล้วก็พอเรา
เราก็ว่าเราเกี่ยวมันนี้ก็ว่า
ยายเธอ
ยายละพัน
โอ้
ยายไปทางไหนเด้วะ
เราไปนู่นรถไฟไปแล้วนะ
ไปแต่เช้าเถอะลูก
ไม่ชอบละ
สู้กับเจียนลายเพิ่นเนาะ
ไว้
เปิ้นไปเลยเปิ้นไปขายของเปิ้น
มันยิงตัวหันน้ำมาโต
บ่
ดูละปะ
มันจะเป็นที่แมงวันเนาะ เออเป็นที่แมงวัน
มันต้องอยู่ไม่ถึง
เปิ้นไม่รับจ้างได้ปีนี้นะเปิ้นนะ
ว่าขายของวันนั้นได้จากพันสองพันบอก
เหมือนออโทรทัศน์คือว่าได้ทะลุพันแปด
บอก
อืมมีคนมาหลายๆได้พันแปด โอ้มือละพันแปดจะหากิโลได้
โอ้ได้มือดีโอ้โหเอาเลย
ก็มีเว้นเราได้คนเดียวนะ
ดีกว่าไม่ได้เนาะแยมเนาะ
คนมือน้อยมือหลายยังได้มือน้อยก็ได้มือละสามร้อยสี่ร้อยไป
คนหลายอืม คนหลาย
ไอโม
คนหลายเอออยู่นั้น
ไอโม หวานได้พอห่มอยู่บ่
ฮะ
อ้าว
ผ้าห่มกิโล
ไม่ได้แล้วเขาว่าไม่ได้ออกไป
แหม เขาว่าจะแจกกลับบ้านทีแรกนะแล้วเขา
ไม่แจกแล้วอย่าไปโอนเจ้าไม่ได้ดูในข่าวขนาด
เขาไม่แจกเขาแจกหมดแล้ว
แล้วเขาแจกอยู่พุ่นเมิด
แจกอยู่ที่เลย
เออ
อยู่ข้างนอก
ในบ้านที่บอก
มาอยู่เฮือตะพน
แจกอยู่ตะเฮิดตะพ่นหูเบิด
โอ้
ที่แรกนะเพิ่นนะว้าวเย
แล้วมือนั้น
บ้านเฮานะได้จักหลังพอก็ว่า มัน ร้อยหลังคานี่แหละตามบ้านเลยทีนะแต่ว่าอยู่จริงๆแล้วมันมีฮอด แล้วก็เลยว่า เออ เราก็แยกไว้แจกกับบ้านเนาะวันนี้แหละไปไปมาๆก็เลยคนหลายก็เลยแจกตรงงานเมิด อย่าไปพูดไม่เป็นประโยชน์นะแต่มากูไลฟ์คลิปนะ กูจะเอาข่าวนะไม่ใช่จะนินทาเอาเรื่องเนาะ พูดดีๆพูดแต่เรื่องสนุก
ไม่ใช่ว่านินทา บอกเราว่าถ่าโหลรับที่เรียกว่าจะแจกกลับบ้านไงเราก็เลยบอกเรา
เนี่ยไปปล่อยข่าวทั่วที่นั่นนั่นแหละ
ไม่เที่ยววันอื่นเอาละวันอื่นมาเที่ยว
พูดเรื่องไหม พูดทำไมไม่เป็นประโยชน์ พูดกูไม่ออกแล้วคลิปนี้กูยาวเหลือเกินจะมองเอาตอนจบเลยนี่ โอ้ ทิ้งก่อนนะในโม
ละงึด
ไม่ได้อะไรหรอก
นะไอ้เผือไม่ต้องนั้นจะว่าเสื้อเพื่อที่ว่า